ปิดตาเก็บปืนนะครับ เดินทางมาถึงตอนที่ หก กันแล้ว ซีรีส์ที่จะพาคุณไปปิดตาแล้วก็ลงไปเก็บปืนกระบอกแรกที่เจอเอามาเล่นจนจบเกมนะครับ ก็ขอบคุณทุกยอดไลค์นะฮะ คลิปที่ ห้า ก็ครบ หมื่น ไลค์จึงมีคลิปนี้ ถ้าคลิปนี้ครบหมื่นไลค์เราก็จะไปต่อกันที่ตอน เจ็ด นะครับ มาลุ้นกันวันนี้ว่าจะเจอปืนอะไร ความสนุกของการปิดตาเก็บปืนเนี่ยก็อยู่ตรงที่บางทีอ่ะมันก็เจอปืนดี บางทีอ่ะมันก็เจอปืนกาก แต่ส่วนใหญ่ที่เล่นเนี่ยจะเป็นปืนกากนะ ปืนที่เราไม่ได้ตั้งใจจะเลือกอะมันจะเจอประจำนะครับ อ่ะนี่นะครับ การปิดตาก็คือแหงนมองท้องฟ้า เอ้า ยังไม่ทันเดินเลย เจอปืนเลยเหรอ โอ้ และดูปืนที่ได้ ไบซัน พระเจ้าช่วยกล้วยสองถุง เอส เอ็ม จี ที่ผมไม่อยากจะเจอเลยนะกระบอกเนี้ย มันยิงแรงจริง แต่ว่าปืนมันดีดนะครับ แล้วก็ลั่นน้อยด้วย แต่ในเมื่อมันเก็บมาแล้ว ก็ต้องเล่นนะฮะ ก็ต้องเล่นจนจบเกม ไม่รู้จะรอดหรือจะร่วงนะครับ หูข้างในซัดกันยับเลยคุณผู้ชม ผมไม่หยองหรอกผมวิ่งเข้าใส่ ตายก็ไม่เป็นไร ตายก็โดดใหม่ แต่ก่อนโดดใหม่เนี่ย มันต้องพาคนไปกับเราด้วย เปิดก่อนได้เปรียบ ไปหนึ่งน้อนเสื้อเหลือง
Double kill.
นี่ยิงกันอยู่ใช่ไหมสองคนนี้ อันนี้คือผมมาเก็บงานเหมาคู่เลย ไม่รู้ใครซัดกัน เฮ้ย อ้าวอ้าวยิงอะไรลงพื้นทำไมพ่อหนุ่ม อยู่ทางนี้ อาจารย์เอ๋
Triple kill.
ดักยิงคนทีเผลอก็พอได้อยู่นะไอ้ปืนนี้ เฮ้ย ข้างหน้า ใครอะอาทิตย์ปื้มพึบอ่ะงงงงงงเดี๋ยวไม่ต้องตั้งนะไอวอลอ่ะ เทพอายากูซ่า อ่านว่าอะไรอ่ะ นี่ยิงได้ต้องขอแอคหน่อยนะ ขอแอคซะก่อนที่จะไม่มีโอกาส คือผมว่าไม่น่าอยู่ยันจบเกมอ่ะ ยิงใกล้ๆวัดกับเขาลำบากนะครับ ไอใบซันใบสันเนี่ย ก็วันนี้นะครับ เซต skill ที่ผมใส่มาเนี่ย ผมตั้งชื่อว่า combo มั่วนะฮะ คือมั่วของจริงวันนี้ เราจะใช้คู่หลักเนี่ยเป็นมิเกลกับโอเลออนนะ มิเกลยิงศัตรูล้มเราก็ได้เห็ด แล้วเราก็เอาเห็ดที่ได้เนี่ยมากดใช้ skill โอไรออนแปลงร่างนะครับ อ่า แล้วก็มีไนลิใส่แล้ว ice wall จะถึกขึ้น แล้วก็ heal ตัวเองได้ แล้วก็อันโตนิโอที่จะเพิ่มเกราะให้เรานะครับ โดยรวมแล้วก็จะเป็นการเล่นแบบว่าผสมผสานนะ สามารถใช้โอเลออนตัดจังหวะศัตรูได้ แล้วก็มีไนลิ ice wall ถึกเอาไว้ตั้งรับ แล้วก็อันโตนิโอเนี่ยก็เพิ่มเกราะให้เราเสริมความถึกตัวละครขึ้นไปอีก อ่า เรียกได้ว่าเป็น combo มั่วของจริง เซตนี้ไม่เคยใช้ที่ไหนมาก่อนนะครับ เป็นการเปิดซิงครั้งแรกเลย อ่า แล้วเล่นคู่กับปืนที่ไม่น่าจะถือด้วย เอาจริงไม่น่ามีอะไรทำให้ผมรอดได้เลยนะเนี่ยเกมนี้เฮ้ย อ่ายังไงพ่อหนุ่มดูดนะทะลุมิติ อ้าว อะไรอ่ะ โดนดูดตายเออ เมื่อกี้เขาโดนกับระเบิดตัวเองใช่ไหมมันขึ้นแบบสัญลักษณ์กับระเบิดแล้วมันก็ตูมแล้วก็โดน skill ค้างไว้ก็เลยตายเลยเอองงเหมือนกันคิวแบบนี้ก็มีด้วย นี่แต่แปะไว้หน้าตู้รอบเนี้ยใครมาโดนของจริง ตัดกำลังทุกวิถีทางเดี๋ยวไปดูไอ้คนเก็บ airdrop ข้างหน้าก่อน กำลังโหลดเลยนั่นน่ะ นั่งยาวเลยใช่ไหมสงสัยจะหาของดีนี่เดี๋ยวผมเอาของดีไปเสิร์ฟสวัสดีตอนเช้าเลยโอไฮโยโกไซมัส เฮ้ย เนียนเลยนะฮะนั่งยาวแล้วนะอุ๊ยมี ice wall อีก เรียกเพื่อนมาด้วยดีกว่า เปิดบุฟเฟ่ airdrop ใช่ไหม ทำเนียนเลยนะเราอ่ะ วันนี้วันเด็กใช่ไหมต้อนรับวันเด็กนะครับสุขสันต์วันเด็กแห่งชาติเดี๋ยวเราไปแจกกระสุนเด็กๆก่อน ใครเก็บ airdrop นี่ผมเปิดเลยผมแจกกระสุนใส่เลยนะ เฮ้ยเขาจะโหลดเสร็จแล้วว่าอุ้ยวิ่งอ้อมซ้ายมาอีก ไม่ทัน ปล่อยให้เขาเก็บไปก่อนเดี๋ยวรอดักปล้นนี่โผล่ขึ้นมาเมื่อไหร่โดนแน่ วิ่งมาทำไมหัวลั่นนะ ไปก่อนเลยหนึ่งคน เฮ้ยอย่าเพิ่งชุบเอ้ยเสียงใคร เปิดก่อนเลยอะจึ๊บปึ๊บฮึบ มาดิหนุ่ม ปืนอะไรอะเราอุ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละคนได้เปล่าเฮ้ย เยอะไปนะบางทีอะ เพิ่งจะเก็บลูฟี่ได้ ไม่ให้ชุบนะจ๊ะ มาดิ กี่คนนะดูดหมดนะ ไม่สนตีใคร อย่าชุบนะเฮ้ย อุตส่าห์ยิงได้ อาจจะปุ๊บฮึบไปอีกหนึ่ง ซ้ำทิ้ง
Rampage.
เฮ้ย มาดิดูดหมดนะอย่าเข้ามาใกล้นะ อาจจะปุ๊บฮึบ ไปอีกหนึ่ง เฮ้ยทำไมไม่หมดสักที ได้แค่ล้มเหรอ มันต้องเหลือคนหนึ่ง โอ้อยู่ข้างใน ขังตัวเองทำไมเพื่อน ชุบตี้เหรอหรือว่าเข้าไปทำอะไร ออกมาเหอะเพื่อน เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดอีกทีก็ได้เปรียบหมดตี้ โอ้จังหวะนี้ขอแอคหน่อยละกัน นานๆยิงชาวบ้านก็ได้ทีนะต้องดีใจหน่อย แล้วเขาไม่อยู่ดูด้วยนะปักธงทีนึงกดออกหมดเลย ขอแอคหน่อยไม่ได้เลยนะไม่มาอัดไปลง TikTok เลยช่วงนี้เจอบ่อยนะยิงคนนู้นคนนี้ได้ชอบมีคนอัดไปลง TikTok ถามว่าผมรู้จักไหมก็ไม่ได้รู้จักนะครับส่วนตัวไม่ได้เล่น TikTok เลยนานๆเข้าไปทีนึง เฮ้ยแล้ววงจบตรงนี้เลยอะครับเนี่ยเพิ่งสังเกตลง peak วงก็จบ peak เออดีเหมือนกันไม่ต้องเดิน เมื่อกี้ช่วงบูบูเนี่ยรู้สึกว่าไบซันก็ใช้ได้นะคือมันแรงนะครับมันต้องจ่อยิงใกล้ๆด้วยความที่ปืนมันดีดไงแต่ถ้าเราจ่อใกล้ๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีผลเออแต่ว่าเวลาเล่นต้องตัดจังหวะนิดนึงนะอย่าไปยืนแลกตรงๆกับพวกลูกซองเราจะแพ้เอา เราต้องแบบ snap ยิงยิงละไอวอลอะไรแบบนี้ เฮ้ย ผีกระสือ มาไง เฮ้ยเดี๋ยวดิ สองคนเลยเหรอ ไปก่อนหนึ่ง ดูดทะลุมิติอ่ะอืมไอวอลทำไมอืมไอวอลทำไม ดูดอยู่ข้างในไอวอลเหรอเอามาอยู่หรอกนี่
Killing spree! Killing spree!
แปะสเตฟฟี่ให้ด้วยมันชื่ออะไรนะสเตฟี่หรือสเตฟฟี่ไอตัวที่สร้างกัน damage ที่พื้นอ่ะ พุ่มไม้เดินได้ มาจากไหนเจ้าลิงน้อยเพื่อนตี้นี้หรอ สแกนก่อน สแกนเสร็จ ตามด้วยระเบิดเฮ้ย ดวนไข่ เฮ้ยมีที่ชุบเหรอ
Killing spree!
ได้ยินเสียงนะชุบสะดังเลย หัวใจมันเต้นดังตุบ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  หึ ปิ่นพนา เอ้ยเดี๋ยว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 
Killing spree!
ใจเย็น ไปแล้วครับ ไอ้แกงเมื่อกี้ที่ว่าเกิดมาแล้วเหรอ อุ้ยเกิดมาปุ๊บใส่ปั๊บเลย จิตใจทำด้วยอะไร วิ่งดีจังหวะนี้ ผมไม่อยู่หรอกเลือดไม่เต็ม มาทีละคนได้ไหมไม่ไหวอ่ะ เปิดก่อนได้เปรียบ อ่า ยิงอะไรทางนี้ อยู่ทางนี้ไปยิงพื้นทำไมฮะ หัวแปะไป ชื่ออ่านว่าอะไรเนี่ย
Killing spree!
เจ๊กหนอซาสี่อ่านไม่ออกเหมือนกัน เดี๋ยวเขาต้องตามเพื่อนมาแน่เลยเฮ้ย ไม่ใช่ผมคนเดียวดีกว่าอ้าวยิงกันเองอย่างนี้ สองตี้เหรอ โอ้ดูวิ่งกันให้ควักอ่ะ เขาตามหากันให้ควักกันอยู่ทั้งนี้ วิ่งใหญ่เลย <laughs> อ่าเก็บของเหรอ อุ้ยเดี๋ยว โทก้อนนะเราอะฮะแปะหัวไปที เฮ้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วเหรอ พี่รออยู่น้อง มาดิครับ ท็อป หก อาร์ เหลือไอ้โทก้อน เฮ้ยอย่าเพิ่งดึงนะ แม่ ปิดเหรอ ปิดมิดหรือเปล่ายิงนุชเฮ้ย โทก้อนนะเราอะนี่แน่โทก้อน <laughs>
Killing spree.
ซื้อกระสุนก่อน ไปแล้วครับ ยิงได้แล้วเข้าวงก่อน เฮ้ย ยังจะมาอีกเหรอฮะขายดีนะโทก้อนช่วงนี้ รีบๆเล่นนะเขาจะ nerf แล้วรู้เปล่า
Killing spree. Killing spree.
ตายกันรัวๆไอ้แก๊งนี้ตี้เดียวกันแน่เลยโถมไม่ยั้งเลย ผมว่าเดี๋ยวต้องเกิดแน่เลยตอนนี้มันเหลือสามคนตู้มันอยู่ฝั่งเขาอะ นั่นเหลือหกแล้วโอ้ยิงไปเมื่อกี้ ต้องลองอีกรอบโอ้ยเดี๋ยวเก็บกระสุนก่อน ปืนลูดมันใช้ลูกเยอะนะต้องตุนไว้นิดนึงถ้าหมดขึ้นมาจะยุ่งเฮ้ยเสียงใครชักปืน อย่าเพิ่งมานะ ขอกดหาของแป๊บ นี่กดรัวเลยแจกของขวัญวันเด็กเฮ้ยเอาระเบิดมาระเบิดลูกเขียวเจอแล้วต้องรีบเก็บช่วงท้ายใช้เยอะนะไอ้ลูกเกี้ยงเนี่ยเคลี้ยงตัดกำลังกัน เฮ้ยเดี๋ยวขอเปลี่ยน เอากระทะมาดีกว่าปิดตูดเพิ่มความเหนียว มาพร้อม เฮ้ย ไปแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยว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 มาทีละทางดิมาอย่างนี้ใครไปสู้กับพี่ครับเนี่ย นี่ผมเจอตี้สี่หรือตี้ห้าเนี่ยทำไมทุกคนมุ่งมาทางนี้หมดเลยตรงนี้น่าจะสี่คน นี่เดี๋ยวหยอดระเบิดไปเช็คหน่อย <laughs> ล่วงเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล่วงหนึ่งเหรอ ไม่ให้ดึงหรอก เอาไปอีกลูก บุม ลาก่อย ไปก่อนหนึ่งคนนะจ๊ะมาดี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 ดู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 ทะลุมิติ
Easy.
ว่าไงสาว สาวมีไอวอลหรือเปล่าเพิ่งเกิดใช่ไหม ของน่าจะยังไม่มี
Killing spree.
ขออนุญาตซ้ำนะครับ เขาวิ่งเข้าก้อนหิน คนนี้ไม่มีไอวอลชัวร์
Killing spree.
เหลือสองคน โดดทำไมล่ะ โดดทำไมฮะ ยิงนุชหมดตี้ ขอปักธงโชว์ตึงไปครึ่งทีพอ อุ้ยไม่ได้ ต้องเต้นด้วย นี่ มีกดปรบมือด้วยนะชอบใจ จะได้ลง TikTok อีกไหมเนี่ยรอบนี้ เดี๋ยวมีคนมาบ่นอีกหาว่ายิงได้ละแอค ถ้ามันมีให้กดอะเนาะ คนเราก็แบบว่าวิธีคิดอะเนาะ เห็นคนเต้นไม่ได้เลยต้องแอคอย่างเดียว ต้องคิดว่าเขาใส่ท่ามาเยอะนะครับ ก็ต้องกดเล่นบ้างอะไรบ้าง ถ้ายิงได้แล้วยืนทื่อๆเนี่ยสิถึงจะไม่โอเค คือจริงๆเกมเนี้ย ตอนแรกที่ได้ปืนเนี่ย ผมคิดว่าไม่น่าจะรอดยันจบเกมนะครับ กลายเป็นรอดเฉย ปืนอย่างก่ำรอดมาได้ยังไงงง อาจจะเป็นเพราะว่าเราเจอแต่ศัตรูระยะประชิดด้วยนะครับ แต่ละคนคือโถมมาอย่างเดียวเลย แล้วพอเข้ามาใกล้ๆเนี่ย ปืนนี้มันยิงแรงมากนะ แรงสุดในตระกูล เอส เอ็ม จี เลยนะครับ ไอ้ไบสันเนี่ย ข้อเสียก็คือมันดีด ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมา ดีดจัดเลยกระบอกนี้ เจอแล้ว คนสุดท้ายที่ตามหา เครื่องระเบิดไล่ที่ก่อน ไปอยู่ไหนมาเนี่ยพ่อหนุ่ม เขายิงกันถล่มเลยเมืองพีค น่าจะโผล่มาจากบีมา คนนี้น่าจะเป็นแบบสายเก็บแต้ม ดูจากสเต็ปการเล่นแล้วผมว่า rank Grand แน่นอน นี่นี่ดูดูดูมีการวิ่งหลบระเบิดนี่ ดูสเต็ปวิ่งหลบ The Matrix ไม่โดนสักลูก ไม่ใช่แกนธรรมดาด้วยคนนี้แกนมะม่วง ใครก็มากดหน้ามึน หน้ามึนแบบหน้าหยี โอ้ยนี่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 มีเครื่องสวนด้วย อ่าแรงแกนเล่นระเบิดนะเครื่องไปไหน นี่ดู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 ลายระเบิด นี่เครื่องขึ้นยอดต้นไม้ สอยมะม่วงไงเราอะ แล้วไปทำอะไรตรงนั้น เข้ามานี่ วงบีบตายนะเฮ้ย ยังไงครับแรงแกนจังหวะนี้น่ะยืนนิ่ง อ๋อ นี่เป็นสเต็ปแบบว่าล่อซื้อใช่ไหม ถ้าผมยิงนี่เขาต้องสวนหัวผมแน่เลย อ่า มีไปแอบหลังก้อนหิน ยังไงเนี่ยเรา ตายนะน่ะไม่เข้าวงอ่ะ อ้าว เรียบร้อย ตายของแท้ อันนี้เขาตัดแต้มผมนะเนี่ย ไม่อยากให้ผมยิงเยอะไงเลยยอมตายดีกว่า ลูกเล่นแพรวๆจริงๆไอ้หมอนี่ ก็จบไปแล้วนะครับกับปิดตาเก็บปืนในตอนที่ 6 นะฮะ เป็นไงกันบ้างครับ สนุกแล้วก็ชอบกันไหมครับ กับซีรีส์สุ่มปืนกระบอกแรกแล้วก็หยิบมาเล่นจนจบเกมนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ถึง หมื่น ด้วยนะครับ ถ้ายอดถึงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนที่ เจ็ด แน่นอน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ